อ่า Hello สวัสดีทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับสู่รายการ P G S สิบ Game Show แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Garry's Mod สิบเอ็ด กันนะครับผม เอาล่ะ วันนี้เออ ผมจะมาโชว์เมือง P G S กันนะครับผมอ่าอะไร อืม นี่ครับเป็นเออ ไม่ใช่รถนะครับ มันเป็นรถเอาไว้แบบยังไงวะ เอาไว้แบบโชว์เฉยๆนะครับ นี่ครับลงรถผมนะครับ นี่ครับไอ้นั่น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 ไอ้ มันเบา ไม่ขอเบาแป๊บนะครับ ไอ้นั่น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  ไอ้นั่นครับไอ้นั่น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 ไอ้นี่ไอ้นี่ครับ มันเป็นรถของผมครับ ส่วนไอ้เหี้ยเนี่ยครับ เอ่อหุ่นโชว์เหรอครับ ไม่มีอะไรมากครับ นี่ก็เป็นห้องครับอันนี้เป็นห้องอาบน้ำครับ ตรงนี้ก็เอาไว้ขี้ได้ครับ อ่า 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 เอ้าไอ้สัตว์หยิบ อาร์ พี จี เรา อะไรไม่ได้วะ อ่า เออขี้แอกแล้ว อ่ะอ่า อ่าอ่า อ่า ขี้แตกแล้ว เออ โอ้กระเด็นออกมาลงรถเลย ไอหานี่จริงๆทิ้งก็ได้ครับ แต่ผมกลัวบ้านผมพังครับ แล้วเราสร้างอ่ะอ่า อ่า ตกรถแหกกู ไปแล้ว โอ้ อันนี้ก็เป็นแบบนั่งครับเอาไว้แบบดูโลกครับว่าโลกแบบนี้อันนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวนะครับผมมีตู้ยงตู้เย็นอันนี้ก็แบบ เครื่องแบบอะไรวะแบบซักผงซักผ้านะครับผม เรามาดูลงรถกันนะครับ ส่วน อันเนี้ย สิ่งนี้จะขับลงน้ำครับ ลาแล้วโลก ลาก่อน โอเค ติดต้องบินอีกโอ้ ครับ เอ่อโอเคครับ โอเคครับผมเรากลับมาที่บ้านผมนะครับอ่าตรงนั้นห้องอะไรครับ เดี๋ยวจะขึ้นมานี่คือบันไดครับบันไดที่ไม่มีใครทำได้ครับแต่กูทำได้คนเดียวในโลกครับเพราะกูมีเหี้ยตรงนี้ ห้องเอาไว้แบบหลบคนได้นะครับ แหม นี่นะครับ นี่เป็นรถครับอันนั้นแบบ อันนี้แบบรถแบบยังไงอ่ะนี่พิเศษครับผม แบบขับรถเร็วมาก อันนี้ก็แบบรถธรรมดานะครับ อ่า กุญแจรถครับ เดี๋ยวต้องหยิบกุญแจรถมาก่อนนะอ่า นี่ครับกุญแจรถ เออ ลง อันนี้แหละอ่ะ เอาล่ะเตรียมพร้อมบิน นี่ครับรถคันนี้แบบไม่ต้องใช้แบบพลังคนขับครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เราเริ่มลอยแล้วเราเริ่มลอยแล้ว เอาล่ะครับค่อยๆบินไปครับ นี่ครับโอ้โห อ้าวอ้าวไอ้เหี้ยรถรถเออ ดูสิ คือเลยรถคันนี้ยังมีปัญหาอยู่ เยอะอยู่นะครับผม เอา เอารถกู เอารถ เอาไอ้เหี้ยเสียเลือดเลย นั่นตาม พีจีมาจากฟักเออ เอาล่ะครับ แล้วขับรถไปซื้อไก่ย่างกันนะครับผม เฮ้ยมาขายไก่ยังไงวะ อ้าวไอ้เหี้ยเลยเฮ้ย เอา เรื่องการควบคุมเนี่ยยัง เรายัง ทำไม่ได้นะครับผม อ่าเออ เออ รถคันนี้แบบไม่ใช่รถอะไม่เชิงรถอะ ไป โอเคครับผม เราจะมา ซื้อไก่ย่างนะครับ เราจะปล้นร้านขายไก่ย่างครับ คนอยู่นั้นครับเห็นไหม คุณเห็นไหมครับ ไอ้เหี้ย เราจะซื้อลูกซองมาปล้นมันครับ อย่า อย่าลุงหยุดแล้วขยับ เอ้ย ลุง ผมเออผมขอไก่ย่างหนึ่งชิ้นครับผม อ่ามาเห็นไหม อ่าวาง วางไก่กันก่อนครับ อ่า อ้าว อ้าว อ้าวไอ้ห่าอืม ปีกไก่ ตำ เออลุงครับ ไก่ ลุงครับนี่ไก่เป็นหรือไก่ตาย เออไอ้หลานชายเอ้ยมันยังเป็นไก่เป็นอยู่ เอ้าโอ้ลุงเอามาเอาไก่เป็นมาขายเนี่ย โอ้ไก่น้อยน่าสงสาร โอ้ ยังไม่ตายต้องสงเคราะห์ครับ นั่น ลุงทำไมลุงวิปริตอย่างเงี้ยโอ้โห เราต้องมีของ ผมเนี่ย มาจากกรมไอ้นี่นะครับ อะไรวะกรมปศุสัตว์นะเนี่ย มีทำอย่างนี้มันผิดนะ ไม่อยู่แล้ววิ่ง อ้าว อ้าว โทษโทษ อีอีโอเคครับแล้วกลับมา ไปต่อครับร้านขายไก่ไฟไหม้ ไฟไหม้ ลุงลุงหนีเร็วหนีเร็วลุงหนีเร็ว เออ ชีวิตของข้ามาเป็นเช่นสอง สองครับตายห่าโอเคครับ เราจะขับรถแบบเออแบบวิ่งที่เร็วที่สุดที่ดีที่สุดเท่าที่ผมผลิตกันมานะครับ นี่ครับอันนี้น่าจะแบบควบคุมได้ง่ายอยู่นะครับ โอเคครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ อ้าวเออ เอาล่ะ เตรียมพร้อมลุย โอ้ตอนนี้ผมกำลังฝึกการควบคุม ของรถคันนี้อยู่นะครับ อ่า เอาไอ้เหี้ยตก เฮ้ยไม่คงก็ขับแม่งแล้ว เฮ้ยอ่ะไปต่อ ไปสิ ไป ไป อาจารย์คือสไปเดอร์แมนเอออ่ะอ่ะ เออ นี่ก็เป็นสวนสัตว์นะครับผม สวนสัตว์นะครับ เราจะมาทำการแบบอะไรวะ ขยายพันธุ์สัตว์กันนะครับผม โดยที่จะใช้ปืน อ่ายูซี่นะครับ อ๋อนี่ไง เออขับรถ เอ้าไอ้สัตว์ติด มึงให้เวลากูก่อน เดี๋ยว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 บินเหรอเออเออ บินแบบนี้ก่อน ใจเย็นใจเย็น เราค่อยพูดค่อยจาเอาออกไป กูวิ่งแล้ว ยอ โอ้โหสัตว์โอ้ย วิ่งแล้ว รถขึ้นรถขึ้นรถเจรถอ่ะอยู่ไหน อ่ะขึ้นรถก่อนนะเอาเอาเอา ไอ้ควายไป ไป ไอ้เอาไอ้สัตว์รถกู รถกูวี ไอ้สัตว์ เฮ้ยอ่าไอ้แล้วเออ ตั้งรายการยิ่งนัก เอาไปแดกเอื้อ เอื้อ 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 ไม่ตายครับท่านผู้ชมครับ ถึกจริงนะเอาปืนกลไม่แดก เอื้อ ตายเลย เฮ้ยปืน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  ยิงที่กับเสียงมากเลย เอ้า เออ เนี่ยโอ้โหวิ่งวิ่งจ้า นี่ครับ นี่ก็เป็นเออเหตุการณ์สัตว์ประหลาดหลุดนะครับที่เมือง P G S นะครับผม นี่เป็นเมือง P G S นะครับจะเห็นแบบศพกองนี้ครับ ไอ้เหี้ยไม่ตายครับ ทำไมไม่ตาย เออสงเคราะห์อะไรครับ นะครับเราจะมาเล่นอะไรที่เลนที่เลนกันนะครับผม นะเสร็จปืนใหม่อ่ะ อืม อ่าปิดก่อนแม่งเลย แบบ นะ ทำนี่ทำนี่ สี่ตัวนะครับผม กูจะวิ่งเข้ามา เข้ามาอุ้ยอุ้ยเข้ามาเข้ามา เข้ามา ผมจะเห็นครับ ขึ้นไปบนนู้นครับ ไปบนนู้นบนนู้นบนนู้นเร็วเร็วเร็ว รถกูไม่ใช้ได้แล้ว เข้ามา อ่าตายไปหนึ่งตัว อ่าลุยครับสปาร์ตัน โย โย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเฟียไม่กลัวกลัวมาลุมมาเยอะเลย ยอ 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 ฮ่าฮ่า ตายแล้วครับท่านผู้ชมครับ อ่าปืนนี้นี่เราขายในราคายี่สิบบาทเท่านั้นครับ หากคุณชมตอนนี้เราแถมฟรีครับ เออคนคนนี้ครับเราแถมฟรีครับ ไอ้สัตว์กูขายอยู่อ่ะเราแถมฟรีให้กับ G-Man ครับเราแถมฟรีครับถ้าคุณซื้อปืนนี้ครับ เราแถมฟรี อ่า เย้ เป็นปืนไม่ได้แล้ว มาครับต่อไปครับเราจะมารีวิวปืนลูกซองกันนะครับ อ่า อ้าวปืนลั่นไอ้สัสเอ้า เอ้าแม่งชักโอ้ยดี อ่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มันกระโดดได้ลืม วิ่ง เอ้า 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 วิ่งแล้ว รถล่ะรถล่ะ รถล่ะรถอยู่นี่ให้กูทำไงกูขึ้นขับ ชนแรงอย่า เบรกแล้วอย่า จ่อเนี่ยเอาเอาห่างเลยติดอีก เข้ามาอย่า นี่แน่ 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 reload เร็วเร็วเร็ว speed speed นี่แน่ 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 นี่แน่ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอไม่ตาย หายเลย ไม่ตายไม่ตายทำอย่างไงล่ะกูก็ต้องยิงมึงต่อไป รีบไปรีบไปรีบ โอ้ ไอ้ห่าอย่ามาอย่ามาใกล้ตายแล้วตายดิไม่ตายไอ้สัส อันนี้ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โหเฮ้ย เดี๋ยวลูกปืนนะ ไม่ใช่ เออนี่ไงพาราพารา พารา อย่า ตรงนี้นี่ดีจริงๆอ่า โอปีเพิ่งจะใช้ได้ ตายละเออโอ้โหถ้าตายบินเลย อ่า อืม อืมครับ วัดไม่เป็นไร เออ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว ขอเล่นอะไร ไร้สาระกันก่อน อืมโอเค นี่ไง เห็นแล้วคาเมล่า แล้วก็มีเงิน โอ้ สวัสดีนะครับ ผมมาจากรายการ หน้าหน้า ผมมาจากรายการ My X P G S มองเฮียอะไร ก็จริงไส้แตก หาเรื่องนี้เลยฮะ เฮ้ย อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวนี้วะ เออรีมูฟกัน อืม ต้องอยู่ที่สูงครับ อ่า โอเคครับ เอาละครับมีคนมาครับ เราก็มาสู้กับทีแมน ทีแมนทีแมน ทีแมนครับ อ่าอินดี้แวนใครไม่รู้ด็อกเตอร์ ใครไม่รู้อ่าหมาครับเออหมาไม่เอาหมาตายยาก ไม่เคยข้ามได้สักกันหรอก ใครไม่รู้ ฟรีแมนพ่อมึง อ่าไอ้นี่ครับ เอฟถ่ายได้ เอ๊ะพวกนายมีปัญหากับฉันได้ยังไงฮะ อ่าอ่า อะไรวะปืนดี โอ้ เอื้อ ยิงแม่งยิงแม่ง ยิงแม่งตาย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  ไม่ไม่ตายวะ ตายยากใช่ไหมตายเองก็ได้ ตายครับ โอเคครับก็ต้องขอ ลาคุณผู้ชมไปก่อนก่อนนะครับผม กับรายการ My X P G A แล้วเออ อ่าปิดฉากครับ เดี๋ยวกูบินเนี่ย ฉากครับ ผมจะขอสู้ไอ้พวกนี้นะครับ กี่ตัวเนี่ยหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบตัวครับผมกับปืน อันนี้หนึ่งแม็กนะครับ เนี่ยพร้อมลุยวิ่ง อย่า ทำไมไม่ตายวะเอ้ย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 อย่าอย่าอย่า เอ้ยกระสุนจะหมดแล้วอย่า ขอวิ่งกันครับ เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านกุญแจรถกุญแจรถอ่ะยังไงไปอ่ะ อู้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 อย่าเอาไปเอาไปเร็วขึ้นรถขึ้นรถ เร็วเออเออเร็ว เออมึงดำดินครับ เอออ่ะ ได้ โอ้โหลืมวิ่ง รู้สึกจะไม่รอดครับท่านผู้ชมครับ อะไรวะ ห่าเอ้ย เดี๋ยวมีตัวประกัน มีวิธีง่ายกว่านั้นนะครับ เข้ามา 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 โอเคครับ แค่นี้ครับไอ้พวกตัว กระจงกระจอกมันก็จะ มันก็จะเงียบสงบกันนะครับ ตายยัง ตายยังตายไปแล้วครับ ตายไปแล้วครับ ตายสิ ยิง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  ไม่เป็นไรข้ามีไอเทมพิเศษ จะหาย หาแป๊บ จงหายไปจงหายจงหาย มานี่ จงหายจงหาย อ่า นี่ครับเรามีแค่ปืนนี้ครับก็ไม่สามารถมีใครมาต่อกรเราได้ครับผม แล้วผมจะทำให้ดูครับมีใครต่อกรเราได้ เอาบัก เก็บให้ดูเลยครับ ไม่กี่ตัวนะครับ เอาไอ้เหี้ยเนี่ยเหี้ยเนี่ย เข้ามา เอื้อเพื่อนกูอย่า อย่าเข้ามาตายตายตายแล้วครับ นี่ครับโอ้โห ปืนที่แบบโอ้เทพมากนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปนี้ด้วยการ บินโชว์นะครับเอาแบบที่ไปปากเลย บินโชว์นะครับผมสำหรับวันนี้ก็รายการมัน เอ พี เอส ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ผม เหี้ยเว้ยอะไรเนี่ย